คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับรถ Honda HR-V 1.8e ตัวนี้เป็นโฉมหน้า Minor Change ค่ะ ปี 2018 เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มอีกเช่นเคย ใครที่กำลังมองหารถแนว crossover รถคันนี้นะ อาจจะมีการตกแต่งมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ใครสนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ กับรถแนว crossover กันอีกเช่นเคยกับตัว Honda HR-V 1.8e โฉมหน้า Minor Change ปี 2018 ขอคนที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไมล์ คันนี้ไมล์ 170,000ค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่าสภาพรถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมนะคะ คันนี้อาจจะมีเจ้าของเดิมอาจจะมีการที่จะ ชอบในเกี่ยวกับการรถแต่ง อาจจะมีแต่งเพิ่มเข้ามานะคะพี่ๆคะแต่โครงสร้างหลักนะคะ โดยเดิมแล้วโครงสร้างเดิม เล่มอยู่ครบนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะพี่ๆคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะด้านหน้ากันก่อน คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 900,000 กว่าเลยนะคะ คันนี้เหลือเพียงแค่ 449,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,900 ตีไป 8,000 แล้วกันนะคะ ถ้าในส่วนของดาวนะ ดาวประมาณ 30,000 40,000 แต่ว่าเครดิตดี อัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้พี่คะก็ยังจัดยอดได้เต็มดันฟรีดาวได้อยู่นะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะนะคะคันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะเจ้าของเดิมนะจะมีการชอบการแต่งเนาะเพราะว่ามีการโคมรู้สึกว่าโคมเนี่ยมีการที่แบบว่าเปลี่ยนมานะไม่ใช่โคมเดิมนะคะพี่ๆขาเนี่ยค่ะเจ้าของเดิมนะคะมีการ ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูนะคะ แล้วตัวนี้นะคะไฟตัดหมอกก็จะได้เป็นแบบ LED ด้วยนะคะได้เป็นแบบ LED และก็ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะพี่ขาคันนี้ใส่สเกิร์ตรอบคันนะคะกันชนด้านหน้าสีดำก็ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ มองเข้ามาก็เหมือนแบบว่ารถคันนี้มีอะไรสะดุดตานะคะดูให้แบบ ดูให้ดูแบบมาสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้านะคะได้เป็นโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะนะคะ ไฟด้านหน้าเนี่ยเจ้าของเดิมน่าจะมีการเปลี่ยนมานะคะทำแบบเพิ่มเติมแต่งมานะคะแต่งมานี่แล้วก็ฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันค่ะนะคะคันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันมาดูในส่วนของด้านข้างค่ะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ และก็ในส่วนของแม็กก็เจ้าของเดิมนะคะ ก็ใจดีอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนแม็กมาให้นะคะคันนี้ก็แม็กไม่ได้แม็กเดิมนะเป็นแม็กที่เจ้าของเดิมมีการใส่แม็กเพิ่มเติมมาให้ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 235/45 นะคะ R18 นะคะตัวนี้ ก็แม็กขอบ 18 นิ้วค่ะนะคะ ก็ ใส่เพิ่มเติมของในส่วนของแม็กเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ไฟหน้ามีการที่จะเปลี่ยน เพิ่มเข้ามานะ ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กแล้วก็ไฟหน้าที่ไม่เหมือนเดิม และในส่วนของด้านข้างค่ะ แต่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆค่ะ รถสภาพเดิมเราไม่เอารถที่พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาให้คุณลูกค้าได้รับชมแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมก็อยู่ที่เจ้าของเก่าเขาเนาะเขามีการเปลี่ยนล้อแม็กมานะคะเปลี่ยนในส่วนของไฟมา กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ที่เปิดด้านนอกก็เพิ่มความหรูหราเข้ามาค่ะ ใส่โครเมียมเพิ่มเติมเข้ามา ติดคิ้วกันสาดเนี่ยค่ะ แล้วก็หลังคาเสารับสัญญาณก็ได้เป็นแบบ shark fin เพิ่มเข้ามานะคะ มาดูภายในกันค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ แผงประตูค่ะนะคะ ได้เป็นหนังนะคะ เป็นหนังนี่ค่ะ แล้วก็ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ กระจกก็ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ Honda ส่วนฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มไฮคูล มาดูภายในสักนิดนึงเดี๋ยวเราเพิ่มเติมปรับทำความสะอาดเพิ่มเติมให้ตรงนี้มีแผ่นยางรองนะคะ แล้วก็ได้เป็นพรม 3D มานะคะ เจ้าของเดิมก็ใส่พรม 3D เข้ามา ในส่วนของเบาะนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง ถุงลมนิรภัยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ใบ 4 ใบอยู่ประมาณนี้ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็ คุมโทนสีเป็นโนแบ็คค่ะ สีดำนะคะ นี่ เพดานนะคะ มีไฟนะคะ ตรงด้านหน้าแล้วก็ไฟตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเพดานเราขัดทำความสะอาดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะพี่ๆค่ะ มาดูสภาพตัวรถนะคะ ตัวน็อตต่างๆค่ะ ก็ยังสภาพเดิมสวยอยู่นะคะ รอยเมคอาร์ตเรียงเม็ดกันสวยเชียว นี่ 449,000 ค่ะพี่ๆค่ะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย ถามว่ารถคันนี้สวยไหมสวยค่ะนะคะ แต่จะมีการที่แปลกๆตานิดนึงก็คือแม็กอาจจะแปลกตานิดนึงเนาะพี่ๆเนาะ <laughs> แล้วมาดูด้านหลังค่ะตรงนี้นะคะ เขาก็ ใส่เป็นแบบ Kevlar นะ เป็นลาย Kevlar มานะ เจ้าของเดิมนี้น่าจะ ชอบการแต่งรถน่าดูเลย ในส่วนของภายในค่ะ HR-V ก็ภายในกว้างอยู่แล้วเครื่อง 1,800 นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ค่ะนะคะ เบาะแถวด้านหลังตรงนี้ก็สามารถพับได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น 3D นะคะ ก็พับได้ ก็ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากเข้ามาดูสภาพรถก็เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูสภาพรถได้เลย ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อ อันนี้ยางเดิมเป็นยางของโอตานินะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ายางแตกลายงานหรือว่าปียางเก่าเกินไป เราก็มีการเปลี่ยนในส่วนของ ยางให้ แต่ตัวนี้ยางปี 2023 ยางปี 2023 นะคะ มาดูด้านหลังค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ระบบไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ ตาสัญลักษณ์ Honda ตัว H นะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง นี่ สเกิร์ตรอบคันค่ะนะคะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยมาด้วย ด้านซ้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนะคะ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนี่ค่ะ ท่อจริงอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามารับชมมาทดลองขับในส่วนของตัว Honda HR-V คันนี้ได้ แล้วก็ในเรื่องของเครดิตค่ะนะคะอย่าเก็บไว้ในใจนะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อันนี้คือกล้องนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือรถพวกHRV นะคะ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถแนวแบบแนว crossover ค่ะพี่ขาเป็นแนวรถแบบ 5 ประตูนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กแต่ยกสูงขึ้นมานะคะ เพื่อที่ในวิสัยทัศน์ในการมองก็จะได้ชัดนะคะ มากยิ่งขึ้นนี่ค่ะ มีแผ่นยางรองให้นะคะ ตรงนี้ก็มีฉากกั้นให้ มาดูแผ่นยางรองกันดีกว่า แผ่นยางรองตรงนี้ด้านหลังนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงพี่ๆขาเราก็จะใส่ให้นะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ใต้ด้านล่างนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้เลยค่ะ เข้ามาทดลองขับได้ กับ Honda HR-V นะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ตัวนี้เป็นโฉมตัว E ปี 2018 ไมล์ 170,000 ขอคนที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องเกี่ยวกับไมล์พี่ขาต่อให้ไมล์เยอะไมล์ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ แต่สภาพโครงสร้างตัวรถโครงสร้างดีรถไม่ช้ำ อันนี้ก็คุ้มนะคะ ก็คุ้ม เนี่ยค่ะ ด้านข้าง ตรงด้านหลังตรงนี้เขาติดลวดลาย Kevlar เพิ่มเข้ามานะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะ มีทั้งสองเบาะเลยนะคะ กระเป๋าใส่เอกสาร สนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มนะคะ ถ้าจะดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,800 ดาวประมาณ 30,000 40,000 อยู่ประมาณนี้ค่ะ 30,000 กว่าๆนะคะ ก็หรือจะดันฟรีดาวน์นะคะ ก็ดันฟรีดาวน์ได้นะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มี Cruise Control ค่ะนะคะ มี Paddle Shift นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ คันนี้นะคะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกทั้ง 4 บาน เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ เป็นระบบ central lock กระจกมองข้างพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้เลย 0961984963 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 172,855 กิโลนะคะ เลขไมล์เครดิตดี อัพจัดยอดเต็ม นี่ค่ะ มีในส่วนของกระจกมองหลังก็มีเส้นกะระยะให้พร้อมให้ครบเลย ตรงนี้นะคะกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ มีไฟตรงกลาง เดี๋ยวตรงนี้เราล้างทำความสะอาดเราขัดเพิ่มเติมให้นะคะ ที่บังแดดก็มีกระจกให้นี่ค่ะ มาดูข้อมูลสักนิดหนึ่งคันนี้นะคะเป็น Honda HR-V 1.8e นะคะ เป็นโฉมหน้า Minor Change นะ เป็นโฉมหน้าใหม่ 449,000 ปี 2018 ไมล์ 170,000 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ในเรื่องของภาระผูกพันในวันจำหน่ายไม่มีค่ะ ไม่มีติดกับสถาบันการเงินที่ไหนนะคะ คันนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้ว เอามาดูข้อมูลเล่มสักนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถมาจากดูก่อน ใครสนใจ โทรมาได้เลยนะ ตอนนี้คันนี้ยังไม่ติดจองคันนี้เป็นรถบ้าน พี่จ๋า คันนี้เป็นรถบ้าน เดิมนะคะ เป็นบริษัท Honda Leasing นะคะ แล้วก็เป็นคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็มาเข้าเพชรยนต์ เป็นรถขับมือเดียว อันนี้เป็นไฟตัดหมอกอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูด้านหน้ากันดีกว่า เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเครื่อง น้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดห้องเครื่องไว้ก่อนนะ นี่ค่ะ ไฟนะคะ เหมือนเขาติดไฟ daytime เป็นแบบ LED เพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะคะ คันนี้ สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ 0961984963 แม็กก็มีการเปลี่ยนมานะ มา เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่ค่ะ สีดำนะคะรุ่นก็จะดูโฉบเฉี่ยวเพิ่มเข้ามา แล้วก็ดูทรงสปอร์ตเป็นรถแฮชแบ็กใครที่สนใจรถแนวนี้ก็เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ค่ะพี่เอามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์4สูบเนาะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็เช็คในส่วนของของเหลวให้ทั้งหมดด้วยอ่ะ มาดูตัวน็อตใกล้ๆกัน นี่ค่ะ สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ โคมน่าจะมีการเปลี่ยนโคมอ่ะ น่าจะมีการเปลี่ยนโคมมาด้วย นี่ค่ะ สนใจก็สามารถทักมาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 Honda HR-V มกนะคะ ก็อยู่บนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Honda HR-V 1.8e โฉม Minor Change นะคะ ปี 2018 ไมล์ 170,000 เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มก็สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 7,900 นะ 7,800 7,900 ตีไป 8,000 ซะเลยนะ ตีไป 8,000 ซะเลย เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ ถ้าจะดาวน์ก็จะดาวน์อยู่ประมาณ 30,000 กว่า 40,000 อ่ะตีไป 40,000 นะคะ หรือถ้าจะดาวน์เยอะกว่านี้นะคะ ก็ ลดยอดจัดลงมา สนใจไงทักมาค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ